ประวัติวัดหงษ์ทอง ตามประวัติของวัดหงษ์ทองแห่งนี้ ได้มีหลวงปู่ปานวัดคลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการ ได้เดินธุดงค์เลียบชายทะเล เนื่องจากสมัยนั้นยังไม่มีถนน หลวงปู่ปานได้มาตั้งโคกหัวกระบูน ปักกลดโปรดชาวบ้าน ประวัติวัดหงษ์ทอง ตามประวัติของวัดหงษ์ทองแห่งนี้ ได้มีหลวงปู่ปานวัดคลองด่าน จังหวัดสุ ประวัติวัดหงษ์ทอง ตามประวัติของวัดหงษ์ทองแห่งนี้ ได้มีหลวงปู่ปาน วัดคลองด่าน จังหวัดสมุทรปราการ ได้เดินธุดงค์เลียบชายทะเล เนื่องจากสมัยนั้นยังไม่มีถนน หลวงปู่ปานได้มาตั้งโคกหัวกระบูน ปักกลดโปรดชาวบ้านบริเวณนี้ เมื่อถึงวันพระหรือวันสำคัญ ชาวบ้านที่มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ต้องเดินลุยโคลนสูงท่วมเข่า ลุยน้ำทะเลป่าชายเลน ไปทำบุญ มีวัดก็อยู่ไกลหลายกิโล ต่อมาหลวงปู่ปานมรณภาพลง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ กำนันสนใจ ภิญโญ ได้บอกยกที่ดินให้วัด เพื่อตั้งเป็นสำนักสงฆ์ ณ ที่ตั้งวัดในปัจจุบัน โดยมีพระอาจารย์โพ วรธัมโม เป็นหัวหน้าสำนักสงฆ์ เพื่อให้ชาวบ้านได้ประกอบศาสนกิจได้สะดวกขึ้น ขณะนั้นนายปราชญ์ สอนนิล ประกอบอาชีพรับราชการเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่บ้านเกิดบริเวณวัดแห่งนี้ ได้ติดต่อขอซื้อที่ดินบริเวณวัดจากบริษัทสยามกลการ เมื่อนายปราชญ์ สอนนิลอายุได้ห้าสิบเจ็ด จึงขอลาออกจากราชการ แล้วบวชเป็นพระที่วัดสน หรือวัดมงคลโสภิต เมื่ออุปสมบทเสร็จ รุ่งขึ้นก็ย้ายมาอยู่ที่วัดหงษ์ทอง ขณะนั้นทางวัดมีพระอาจารย์โพ วรธัมโม เป็นเจ้าอาวาสองค์แรก หลวงพ่อปะ หลวงพ่อปราชญ์ ปภากโร จำพรรษาได้หนึ่งพรรษา จึงได้ หลวงพ่อปราช ปภากโร จำพรรษาได้หนึ่งพรรษา จึงได้ออกเดินธุดงค์ไปยังที่ต่างๆทั้งในประเทศและนอกประเทศ ท่านธุดงค์จากวัดหงษ์ทองไปเป็นเวลาหกปี ท่านกลับมาเยี่ยมวัดและทราบข่าวว่าเจ้าอาวาสองค์ที่สองมรณภาพ ชาวบ้านจึงนิมนต์หลวงพ่อให้เป็นเจ้าอาวาส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากกาลเวลาหลวงพ่อได้พบว่าที่ดินของวัดถูกน้ำทะเลกัดเซาะไปเป็นจำนวนมาก เนื่องจากสภาวะโลกร้อน จากที่ดิน ยี่สิบเอ็ด ไร่เศษ เหลือเพียง แปด ไร่ หลวงพ่อตระหนักดีว่าขืนปล่อยให้เป็นเช่นนี้ ที่ดินวัดคงไม่เหลือเป็นแน่ หลวงพ่อจึงเร่งบูรณะวัดโดยเริ่มจากการทำเขื่อนกั้นตลอดแนวฝั่ง เพื่อยุติปัญหาน้ำเซาะดินด้วยตนเอง ได้ปรับปรุงเส้นทางเดินทางเข้าวัดและหมู่บ้าน หลังจากนั้นหลวงพ่อได้ก่อสร้างศาสน หลังจากนั้นหลวงพ่อได้ก่อสร้างศาสนสถานของวัดในอาณาบริเวณเดิม ซึ่งที่ดินถูกกัดเซาะลงไปทะเล สิ่งปลูกสร้างเหล่านั้นจึงเสมือนปลูกอยู่ในทะเล ทว่าล้วนตั้งอยู่ในพิกัดโฉนดที่ดินของวัดทั้งสิ้น นอกจากนี้ หลวงพ่อปราช ปภากโร ยังตั้งกฎระเบียบวินัยแก่พระสงฆ์ แม่ชีและฆราวาส ที่พำนักและมาปฏิบัติธรรมภายในวัดให้ประพฤติปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด เช่น ห้ามเรี่ยไร ห้ามจัดงานวัด ห้ามสิ่งเสพติดทุกชนิด ห้ามลอตเตอ เช่น ห้ามเรี่ยไร ห้ามจัดงานวัด ห้ามสิ่งเสพติดทุกชนิด ห้ามนำลอตเตอรี่มาขาย เป็นต้น